เริ่มคุ้นหูกันบ้างหรือยังคะสำหรับไผ่เก้าดาวโคลัมเบีย หลังจากที่เข้ามาในเมืองไทยได้ไม่นานนะคะสำหรับไผ่เก้าดาว บางท่านนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้จักสายพันธุ์นี้เนาะไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะคะ เป็นไผ่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมใช้กันมากในยุโรปและอเมริกาค่ะตระกูลไผ่เก้าดาวทั้งหมดนะคะ จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เนื้อหนาแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานทนทานจริงๆค่ะลำโตเต็มที่ 4-5 นิ้วค่ะ ในวงการไผ่ตอนนี้นะคะ ไผ่เก้าดาวนี่คือต้นพันธุ์นะคะแซงนำหน้าไปจากสายพันธุ์อื่นเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ราคาพิเศษบอกเลยจัดเต็มๆเลยนะคะ หลังจากที่เริ่มลดราคาไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วไม่พอค่ะ หลายคนบอกว่าลดได้อีกไหมจ้านางฟ้าจัดไปค่ะ พิเศษให้สำหรับทุกคนที่อยากได้ราคาแบบชิลๆนะคะ สนใจต้นพันธุ์นะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วย สะดวกสั่งทางไหนนะคะ จัดไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าทางเพจนะคะ ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ รอบนี้พลาดไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง